สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามมาครับคือ โล่เนื้อพรสวรรค์สิบสี่ ทั้งสี่ตัวเนี่ยฮะที่อยู่ในรูปเนี่ยใครเก่งที่สุดครับ ขอออกตัวทั้งหมดนี้เกิดจากอคติส่วนตัวและประสบการณ์การเล่นนะครับ ผิดถูกยังไงก็ ไม่ไม่ต้องให้อภัยก็ได้ครับ คืออคติจริงๆ เริ่มเลยดีกว่าครับ อันดับสี่นะครับ คือเตียบอกกี้ครับ เอ้าทำไมพี่เตียบอกกี้พระเอก เรื่องดาบมังกรหยกผมมันได้ที่สี่อ่ะ เขาไม่เก่งอ่ะเขาแบบมีจักรวาลคุ้มกาย turn หนึ่งแบบ ใครก็ทำ damage เขาไม่ได้นะ ถ้า skill เขาออกเนี่ย คือคิดถึงความเป็นจริงครับ เตียบอกกี้มา turn หนึ่งปุ๊บ คุณจะใส่รองเท้าอะไรให้เขา เร็วสุดในเร็วสุดในทีมป่ะ ไม่มีทางอ่ะ คือรองเท้าเร็วสุดในทีมมันยังไงก็ต้องเป็นตัว damage ถูกปะตัว damage ต้องรองเท้าไวๆอยู่แล้ว ตัวแท้งรองเท้าจะช้ากว่าตัว damage เกือบจะเสมอ ทำให้ turn หนึ่งเตียบอกกี้โดนฟงชิงหยาง เชือด โดน ตรงฟางเยี่ยนหวอสิง โดนทุกอย่างลงหมดอะ เรียกว่าตายก่อนใช้ skill อะครับ เตียบอกกี้ที่ไม่มีจักรวาลคุ้มกายครับก็เหมือนเต่าไม่มีกระดองครับ อยู่ไปก็เท่านั้นครับ แม้ว่าหน้าตาเขาจะโคตรเท่เลยก็ตามแหมประมุขเมงก้าขึ้นในจักรวาลได้ดังใจ แต่เปี้ยงเดียวไปก็จบกันนะฮะ จึงด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มี skill ไม่เก่งทำอะไรไม่ได้แถมโดนรองเท้าไวกว่าเชือดคอตาย ขอยกให้เขาเป็นอันดับสี่ครับ อันดับที่สามครับ ให้ทายว่าใคร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกซีจูครับ เฉลยโคตรไวเลย ทำไมต้องเป็นซีจูอ่ะ คือซีจูเนี่ย เขาคือร่างอัปเกรดของ เจ้าของไทซานครับคือตัวเนี้ย ไหนวะไหนวะ ไทซานไทซาน อ่า เจ้าของไทซานคือตัวเนี้ย เวอร์ชันอัปเกรด ไม่พูดงั้นนะ คือไทซานเนี่ยเขา heal ทุก turn ถูกป่ะ อีตาซีจูเนี่ย ไปไหนหรอ ซีจูซีจูหงจืดจางมาก เออจะละนี่ไง เนี่ยฮะ heal ตัวเองเพิ่ม max เอช พี สามรอบ เพิ่ม max เอช พี มันเพิ่มเป็นแสนนะ แล้วมันจะไม่เก่งได้ยังไง คำตอบคือ เลือดเป็นแสนแขนไม่ได้แตกครับ คือนึกออกมาว่ามัน heal ทุก turn แล้วเพิ่มเลือดตัวเองทุก turn เนี่ย ถ้าเกิดตัวมันรอด และเพื่อนในทีมเราตายหมด ฝั่งนู้นลุมไอเนี่ย เขาจะเติมเลือดด้วยไอหัวใจที่ตกเนี่ย ไหลเข้าตัวทุก turn ทุก turn ทุก turn เนี่ย เลือดรวมทีมเขาเยอะกว่าทีมเราครับ ซีจูจะเก่งก็ต่อเมื่อมันเหลือรอดและทีมเรารอดด้วย นึกออกป่ะ คือไม่ใช่เหลือมันตัวเดียวอะเหลือตัวเดียวมันจะไม่เก่งนะ แต่ก็มีกรณีที่แบบว่ายื้อจน ชนะเขาเลือดเยอะกว่าก็มีครับ เลยมันผมเลยให้มันเป็นอันดับสามในดวงใจ แต่ ถ้าทีมฝ่ายตรงข้ามมีฟงชิงหยางตกโก แล้ว หนึ่งหนึ่งกับซีจูเนี่ย จบครับซีจูไม่รอดแน่นอน อีกทั้ง turn หนึ่งครับ ฟงชิงหยางฟาดเป็น skill ก็แทบตายแล้วครับ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ skill มันออกหลังจากตัว damage ทำให้มัน ค่อนข้างจะเอาตัวรอดยาก และมันไม่สามารถทำ damage สวนฝ่ายตรงข้ามได้คือ พนมมือปุ๊บพิวตัวเองอย่างเดียวเนี่ยไปไม่รอดครับเหลือระดับสาม โอเคหายใจนิดนึง อ่ะต่อครับ อันดับหนึ่งขอให้เป็นอันดับหนึ่งร่วมครับ คือจิวแปะทงและอาวเอลหงครับ พิษประจิมและยาจกไอเท่าทารก ทำไมอันดับหนึ่งร่วมล่ะ เพราะว่า พิษประจิมเนี่ย คือร่างอัปเกรดของทู่ไซเฮียงครับ แต่อัปเกรดแบบ เยอะเลยนะ จากเกาะเลก้าเป็นเกาะโฮลิฮารุคอนเลยนะ รู้จักไหมเด็กไม่เกิดไม่ทันแน่เลย จากดราก้อนเควส จากเกาะเลก้าครับ เป็นโล่กัปตันอเมริกาครับ adamantium อ่านี่น่าจะรู้จัก หรือไวเปเดียมวะโอเค ช่างมันเถอะ ก็คือแข็งๆอ่ะ วันนี้นะครับเรามีซีนัวหนึ่งตัวครับ มันก็ยังมากวนเหมือนเดิมนะฮะ ช่วยลงมาได้ไหมลูกฮะ โอ้โอ้โอ้พัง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  ต่อครับ อ่าก็ จิวเอ่ออาเวหงนะฮะ จะถึกมากๆครับ เพราะว่าเกาะ รวม skill เนี่ยโคตรโคตรหนาครับ คือถ้าไม่ใช่ damage หรือไม้ตายเดียวเนี่ย เจาะไม่เข้าครับ แกจะเก่งมากครับในสถานการณ์ที่แป๊บนึงนะแมวมันไม่มุดอะไรวะ โอเค เออ แกจะเก่งมากในสถานการณ์ที่ว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ตัวไม้ตายครับ พวกแบบเย่นวอซิง พวกแบบไอ้ใครวะ อึ้งเอซือครับ โดนมากับตัว เก่งเพราะว่าไม้ตายยิงแกไม่เข้าครับ คือไม้ตายเนี่ย damage จะเฉลี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันจะเบาไปเยอะ แต่มันโดนทั้งทีมนะ พอเจอแกเนี่ย แกยืนยิ้มแล้วเพราะว่าดูดดาวดูดไปเถอะ กูไม่เป็นไร ดูดไปเถอะ แล้วแกต่อยกับค่าอัดยานี่ไม่ใช่เบาๆนะฮะ คือใครเคยโดนผู้ไซที่ uppercut นะครับ อันนี้คือขวาตรงไมค์ไทสันนะครับ รู้จักดีปะเนี่ย ขวาตรงปาเกียวก็ได้ น่าจะรู้จักเนาะ โอเค คือแกต่อยกับแรงและแกถึกมากครับ ทำให้ คนนิยมใช้กันนะ เพราะว่ากรณีที่แบบเหลือรอดแต่แท้ง กับแท้งเนี่ย แกต่อยสองคนนี้ตายหมด คือแกโจมตีแรงครับพูดง่ายๆ และแกถึกมากด้วย เลยเป็นอันดับหนึ่งครับ แต่ยังมีอีกตัวอีกคนครับคือจิวแปะทง เท่าทาโร่ครับ อันดับหนึ่งเหมือนกันทำไมพูดงั้นน่ะ ถ้าเกิด พิษประจิมเป็นกัปตันอเมริกาที่มีโล่โคตรถึกนะฮะ จิวแปะทงก็ควิกซิลเวอร์ครับที่โคตรพลิ้วอะ ฟิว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  แล้วเราก็ต้องเอาแมวออกก่อนนะแป๊บนึงนะครับ เอ้ยเงินแสน เป็นคลิปที่มันมากเพราะว่าวันนี้เราเรียลลิตี้ครับแมวสี่ตัวในห้องเลยนี่ครับเงินแสน ออกคลิปหน่อยลูกอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเลย โอเคเดี๋ยวจะโดนด่าคลิป แทงไม่ให้โชว์แมวอ่ะต่อครับ จิวเวทงเนี่ยนะครับ แกพิวมาก รูปหลีกแกสูงมากครับ ถ้าใส่ มีข้อแม้ว่าแกต้องแกต้องได้ห้าดาวก่อนนะ ห้าดาวและของครบประมาณนี้ฮะ คือผมไม่มีไงเลยใช้ของคุณสักคนในเซิร์ฟมาขอบพระคุณมากครับก๊อปมาเขาไม่ได้ดูเลยขอโทษครับ เนี่ยฮะของไม่เป็นของแกคือเพิ่มหลบหลีกทั้งหลายเลยครับพวกตระกูลเนี่ยหลบหลีกหมด ถ้าแกใส่ของครบนะครับและดวงดีๆนะ เจอฟงคิงหยางฟาดมาครับ ไม่โดนหมดเลยครับ คือฟงคิงหยางใช้ ก้าวกระบี่แท้เป็นหมัดไปเลย คือ ยังไงอะบนๆเนี่ยฟงคิงหยางมันระบาดครับ ไอ้เจ้าจิวไปทงเนี่ยแก้ทางฟงคิงหยางได้ดีมาก ต่างกับ พิษประจิมครับที่โดนฟงคิงหยางฟาดทีคือคังคกย่างเลยครับ วันนี้ก็สีนวลข้างหลังพี่อีกแล้วนะ เป็นคังคกย่างเลยครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้าอันดับบนๆเจอฟงชิงหยางเจอพวก damage เดี่ยวแรงๆเนี่ย จิวแปะธงจะเก่งกว่าเอาเอลหงครับ ก็พูดไม่ได้ไม่เต็มปากเนาะเดี๋ยวเราไปดูนิดนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่นี่ ผมอ้างอิงจากเซิร์ฟสามนะเพราะเล่นอยู่เซิร์ฟนี้ โอ้กากสุดในเลิฟขึ้นที่หนึ่งฮะวันนี้ เนี่ยใช้ อ่าพิษประจิม เออ จะจามไม่จามทรมานโคตรๆครับนี่ก็พิษประจิมฮะ มีซีจู้หลงมาครับอันดับสี่นี่พิษประจิม คือห้าอันดับของเซิร์ฟที่โหด โหดมากๆเซิร์ฟหนึ่งนะครับใช้พิษประจิม top ห้าในสี่ตัว ยืนยันความโหดได้เป็นอย่างดีครับ อืมก็เนี่ยเจอละจิวแปะทงเนี่ย พิวๆเนี่ย เออไม่เห็นค่าหลบนะตรงตรงนี้ หลบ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  หลบหลีกห้าสิบเจ็ดครับคือฟันแกสองครั้งโดนในครั้งเดียวครับ ไม่รวมแกกด skill ติดนะคือแกพิ้วแบบสุดๆอะ เพราะงั้นเนี่ย สรุปนะ ถ้าเกิดว่า ศัตรูใช้เข้าเป้าหมายเดี่ยวแรงๆเนี่ย จิวแปะธงแก้ทางได้ครับ แต่ถ้าศัตรูโจมตีเป็นหมู่คณะและเพื่อนจะซวยด้วยต้องการคนตีสวนแรงๆเนี่ย ผมเชียร์พิษประจิมนะฮะ ก็จะสรุปคลิปกันนิดนึงก่อนจบคือ สี่อันดับของแท้งนะครับอันดับสี่เตียบอกกี้ครับ ถ้า skill ไม่ติดก็ต่อไม่มีกระดองแล้วมันจะตายก่อนได้ใช้ skill ด้วย อันดับสามครับซีจุ เลือดเป็นแสน แต่เพื่อนตายหมดก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะตีกลับไม่ได้เลย อันดับหนึ่งร่วมครับ พิษประจิมและเท่าทารกครับผม ใครที่สงสัยนะครับว่าจะใช้ตัวโล่เนื้อไหนดี ดูคลิปนี้ บอกว่าจะได้คำตอบในดวงใจนะครับ ส่วนจะถามปารักนั้นปารักใช้พิษประจิมครับ เพราะว่าชอบตั้งแต่ตอนอ่านนิยายแล้วครับ แล้วมาเก่งขนาดนี้ก็โอเคครับ happy ครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ